นบาทครับฝั่งละ เจ็ดแสนห้าหมื่น ครับวันชัยน้อยสิงห์ปลาปากน้อยนักมวยดาวรุ่งยอดเยี่ยมของสนามมวยเวทีลุมพินีคนล่าสุดครับพบกับโชคเพลิงฤทธิ์พอหลักบุญหรือว่าปังตอพอหลักบุญ นักชกจากอุบลราชธานีเจอกับนครพนมครับ โชคเพลิงฤทธิ์พอหลักบุญนี่สีเสื้อพลตำรวจตรีพานุรัตน์หลักบุญครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์สารวัตรเสือนะครับไฟนี้เป็นไฟที่แปดครับเจ็ดไฟที่ผ่านมานี่ชนะมารวดครับจนส่งผลให้เขาคว้ารางวัล นักมวยยอดเยี่ยมแห่งปีครับดาวรุ่งนะฮะ ล้านห้าแสนบาทครับ ของแท้ของจริงครับ พอหลักบุญก็ซ้อมอยู่กับพีเคแสนชัยนะครับเรียกเป็นค่ายใหญ่ทั้งคู่ครับ วันชัยน้อยนี่จากนครพนมนะฮะ มีดาบตำรวจวิถีชัยงามครับ เป็นคุณพ่ออยู่ครับ เจาะยางครับวันชัยน้อย ระทึกครับมวยคู่นี้ครับแม่คู่เดิมพันล้านห้าแสนครับ ไม่บอกไม่กล่าวล่วงหน้านะครับว่าจะมีเดิมพันครับเพียงแต่ว่าแหมในตอนเช้านี่ต่างคนต่างมั่นใจครับ สร้างสีสันกันหน่อยฝั่งละ เจ็ดแสนห้าหมื่น จิ๊บจิ๊บครับ นี่คือผลงานคู่ที่สี่ศึก พี เคแสนชัยนะครับประจำวันอังคารที่สิบเอ็ดธันวาคมครับเตะซ้ายครับ ถีบขวาครับโอ้ยนี่ครับแน่เจอดักศอกซ้าย เตะขวาครับโชคเพลิงฤทธิ์ แข้งซ้ายของอืเอาจนได้ครับโอ้บุกหนักเหลือเกินครับโชคเพลิงฤทธิ์ ศอกซ้ายของโชคเพลิงฤทธิ์ครับเตะขวามาครับวันชัยน้อยแน่ต่อยลำตัววันชัยน้อยตั้งแขน พยายามจะห่มตีครับโอ้โหตัวเล็กล็อกตัวใหญ่ ปล่อยออกครับ ต่อยล่างแล้วขึ้นบนครับ แม่มีเหลี่ยมมาช่วยฮะ แข้งซ้ายของ วันชัยน้อยตีเข่าขวาโต้ครับแล้วก็ยกซ้ายบังครับโชคเพลิงฤทธิ์ครับ ตีเข่าขวามาครับโชคเพลิงฤทธิ์ เตะขวาครับ อืมขยับแทงขวาเอาบวกหมัดซ้ายเตะซ้ายมาครับสู้กันดีเจอเหลี่ยมของวันชัยน้อยครับ อ่าล้มบ่อยๆนี่แรงหายนะ เตะซ้ายไปเกี่ยวได้จิ้มหมัดเจาะยางครับ ฮุกขวาครับเตะขวาสูง เจาะยางเจอเข่าซ้ายสับศอก บุกหนักเหลือเกินนะครับ โอ้โหสมราคาคู่เดิมพันล้านห้า แทงเข่าซ้ายครับเนี่ยครับตั้งแขนโอ้ยเตะขวาขึ้นก้านคอครับเอาขวาอีกทีหนึ่ง โอ้โห ฮุกขวาเจาะยางครับคนหนึ่งเล่นบนคนหนึ่งเล่นล่างครับเสียบเข่าขวาไปครับ โอ้โหอาวุธดีเหลือเกินครับถึงกันดีฮะ แอบก็สาดเงินกันสะพัดแหละครับตอนนี้เอาโยนเข่าขวาไปครับ เจาะยางครับวันชัยน้อยโต้ทุกลูกนะครับ โต้ทุกลูกถีบซ้ายครับโชคเพลิงฤทธิ์แข้งซ้ายของโอ้โยนเข่าขวามา ถึงตัวเอาเจอเข่าขวาของวันชัยน้อยครับแม่แกมีครบทุกอย่างครับเด็กคนนี้ครับอาวุธที่มีครบเลยครับอ่ะเจอเหลี่ยมล้มลงไปอีกแล้วครับโชคเพลิงฤทธิ์ สับศอกซ้ายครับโอ้ดักด้วยศอกตีเข่าซ้ายครับ ชกละเอียดเลยครับอ่าหมดยกครับ อืม ชกละเอียดเลยครับวันชัยน้อยเนี่ยครับ โอ้นี่ทีมงานศิษย์สารวัตรเสือครับ คือมวยในค่ายนี่พาเรตเอาชนะเป็นว่าเล่นแหละครับแล้วเป็นค่ายมวยยอดเยี่ยมของลุมพินีด้วยครับ อีกหนึ่งคนยอดเยี่ยมบนเวทีก็คือกรรมการครับ กรรมการวัชรินทร์ราชนิพนธ์ครับเอาสับศอกซ้ายครับโชคฤทธิ์ตัดหลักทรัพย์เป็นรองนะครับ แต่ว่าไม่ห่างครับ เตะซ้ายครับวันชัยน้อยอื้อหือเกี่ยวไม่ล้มครับ หลักเหลี่ยมนี่ต้องบอกว่าวันชัยน้อยขี่อยู่นิดๆนะครับเรื่องของเหลี่ยมฮะ อ้าวตีขวาแล้วไปเกี่ยวเชือกหน่อยครับ ก็เจอกดดันแล้วครับ ถีบซ้ายครับ ลุยหนักเลยครับเตะซ้ายแข้งซ้ายโต้ มีนี่ครับมีจุกจิกจุกจิกครับมีล่างมีบนครับเอาตีเข่าซ้ายครับวันชัยน้อยพลาออครับ หมัดหนึ่งสองเอาเตะซ้ายมา แข้งซ้ายสวยครับ โยกเข้าไปครับ โยกเข้าไปครับ โยกเข้าไปครับอ้าวขวาก็ได้ครับ แหมเจาะยางแล้วก็สาดซ้าย โยกมาอีกทีหนึ่งครับ ถีบซ้ายครับโชคเพลิงฤทธิ์หันไปมองทีมงานอื้อหือ ตั้งแขนแทงครับแทงซ้ายโต้ครับเอาเจอศอกซ้าย ฮุกขวาครับ เจาะยางครับโอ้โหแข้งซ้ายสูงครับแล้วจะเทเทไม่ล้มอีกครับเสียบเข่าขวา ดูอ่อนลงไปครับ ตีเข่าซ้ายครับโชคเพลิงฤทธิ์ หันไปมองทีมงานอีกแล้วครับ ทีมงานก็คือหันไปทีไรทีมงานก็โบกให้เดินนะครับ สถานการณ์เป็นรองอยู่ครับคือตัวเองไปออกอาการหมดด้วยครับเนี่ยครับเดินเดินหยุดหยุดครับเหมือนเรี่ยวแรงไม่เหลือครับ ยังพยายามอยู่นะแต่ว่าต้องกัดฟันแหละครับนักมวยครับ แทงเข่าขวาสวยครับ อ่ะเราไม่เข้าครับ ไม่เข้าครับเป็นวันชัยน้อยเดินขู่ครับหันไปมองทีมงานครับ โชคเพลิงฤทธิ์ โยนเข่าซ้ายครับเนี่ยครับ นี่ไม่ต้องไปมองทีมงานแล้วครับเสี่ยแขกยืนอยู่ที่มุมโต๊ะโปรโมเตอร์เนี่ยครับ อืมบิดเลยครับเสี่ยแขก หมู่มองไปใหญ่เลยครับมองทั้งทีมงานมองทั้งกองเชียร์ครับอื กลายเป็นหันลีหันขวางนะครับ เนี่ยครับเขาก็โบกให้เดินนะเสี่ยแขกโบกให้เดินนะโยนเข่าซ้ายไปครับ โอ้โยนสวยๆนะครับต้องบอกว่าโยนเข่าสวยๆเลยครับ แต่ว่าหลังจากนั้นไม่โต้ครับโดนห่มตีแล้วไม่โต้เลยครับ มองทีมงานอีกแล้วครับ สับศอกเจาะยางครับ กองเชียร์ข้างล่างก็มีทั้งตะวันฉายมีทั้งวันฉลองครับ ชนะจนครับปกรณ์โอ้ยอดมวยครับข้างครับ แต่ว่าโดนสักแอดแหละครับหมดนะครับอย่างนี้ครับ คือหลายๆคนก็บอกว่าเดินไม่ต่อเนื่องครับทำได้ก็ทำได้ดีแล้วนะครับตลาดหลักทรัพย์ลดลดหลั่นลงมาเหลือประมาณสองหนึ่งสามหนึ่งฮะ โอ้จากเป็นต่อเป็นรองแพงครับ แล้วไปออกอาการเดินเดินหยุดหยุดเดินเดินหยุดไม่ใช่อะไรแล้วครับหมดแรงครับ อ่า วันชัยน้อยน่ะรู้ครับ นี่ครับร่างกายร่างกายอย่างเดียวเลยครับโอ้โหล้านห้าครับ อ่ะยังสู้ครับ ไม่สู้ได้ยังไงครับไม่ใช่เงินตัวเองอย่างเดียวครับเงินพรรคพวกด้วยครับ แข้งขวาครับอืม ต้องสู้ถวายหัวครับนักมวยครับ อ๋อแต่ว่าก็หัวใจนะยังสู้อยู่ครับแต่ว่าเรี่ยวแรงครับคือต้องเรียนแฟนมวยว่าวันชัยน้อยเขาชกละเอียดด้วยครับเนี่ยครับเน้นช่วงล่างครับ เนี่ยครับขานี่แทบจะก้าวลำบากแล้วครับ เนี่ยครับเจาะเข้าไปครับ และเจาะอยู่ตรงนั้นที่เดียวครับ บริเวณข้อพับอะครับ ชกสบายแล้วครับ โอ้หนึ่งล้านห้าแสนบาทครับ แม่ถ้าดีใจเหมือนนักฟุตบอลทำประตูได้เลยครับ อืม โอ้กินนิ่มอีกแล้วครับทีมงานศิษย์สารวัตรเสือร้ายจริงๆครับส่วนผู้แพ้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับโชคเพลิงฤทธิ์ก็เต็มที่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าไป โดนเจาะแล้วก็ล้มบ่อยครับเรี่ยวแรงมันก็เลยหายไปด้วยครับ อืม แจ่มเหลือเกินครับโชว์ฟอร์มสวยงามต่อเนื่องครับวันชัยน้อยสิงห์ปลาปากน้อยหนุ่มนานครพนมนะ เนี่ยครับเสี่ยแขกเอาเงินล้านห้าขึ้นมาให้เองครับเอาเงินพี่ไปใช้ก่อนไอ้น้อง ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้ครับ